ชีวิตยิ่งยากลำบากเข็ญมากแค่ไหน แสดงว่ากำลังไต่บันไดขึ้นไปจะได้ชีวิตที่ดีกว่า ตัวเราคนใหม่ต้องดีกว่าเก่า เดินหน้าก้าวไกล ฟันฝ่าสิ่งร้ายๆ จนกว่าจะได้ดี จงเรียนรู้ถึงสาเหตุที่มาของหยดน้ำตา ไม่ควรเสียเวลาให้กับเรื่องเดิมๆ เสียใจได้ร้องไห้ได้กับสิ่งที่ควรค่า แต่จงอย่าเสียเวลาและเสียน้ำตากับสิ่งที่ไร้ความหมาย จงหัวเราะให้เสียงดังเข้าไว้ จงใส่ใจให้กับสิ่งที่ดีมีต่อตน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดวงคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานพลังบุญของเรา หลังจากที่เราไปทำบุญตักบาตรกันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ กับแรนดอมที่ว่า คุณเจ๋งและแน่แค่ไหน พลังงานบุญของคุณโดดเด่นอย่างไร ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ เราจับได้ไพ่พรหมยานห้าใบนะคะ มีไพ่เทพเสา ไพ่พญาราชสีห์ พระแม่ปวารดี พระเกศมงคล และพญายมราช พลังงานของเทพเสา หมายถึงเทพเจ้าแห่งความเศร้าและระทมทุกข์ทรมาน ตัวของท่านเองนะคะ เหมือนจะเป็นผู้ที่จะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต เพื่อเป็นบททดสอบความทุกข์ยากความลำบาก และการถูกคดโกงเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่น ในเรื่องของการทำงานและการเงิน เกิดความเหนื่อยยากความลำบากสาหัส แม้จะทำความดีนะ ก็ไม่ส่งผล แต่กลับถูกแบ่งปันหรือขโมยความดีความชอบไป ชีวิตจะต้องเจอกับการสูญเสียและความผิดหวัง จนกว่าคุณจะรู้จักยอมรับในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันเป็นการถูกทรยศหักหลัง เพื่อที่จะตัวของคุณเองจะสามารถที่จะมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด และมีความอดทนในต่อสิ่งที่ไม่ชอบ คุณจะสามารถที่จะใช้สติปัญญาสุขุมละเอียดรอบคอบลึกซึ้ง ย้ำคิดย้ำทำ และตัวของคุณจะสามารถที่จะมีความคิดรอบคอบ ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะ ฉะนั้นแม้ผลงานที่ออกมาจะไม่ได้รับความสำเร็จ หรือว่าชื่อเสียง แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า ความมุมานะ ความอดทนเพียรพยายามของคุณ จะสร้างความสำเร็จให้คุณได้ในอนาคตข้างหน้านะคะ นี่คือเทพเสาร์ และพญาราชสีห์ พลังงานของคุณหมายถึงเป็นบุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถกล้าหาญกล้าได้กล้าเสีย มีอำนาจเปี่ยมไปด้วยความโดดเด่นน่าเกรงขาม และมีความสำเร็จความมั่นคง ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาต่างๆ จึงมีความทะเยอทะยาน และในท้ายที่สุดก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จ และเป็นคนที่มีจิตใจสติปัญญาเข้มแข็ง เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้ เป็นผู้ที่มีอุดมการณ์เป้าหมายมั่นคงและแน่วแน่นะคะ พลังงานของผู้นำ และพระแม่ปวารดี พลังงานของคุณนะคะ จะเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา มีความอ่อนโยน มีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ประดุจความรักของผู้เป็นแม่ที่มีต่อลูก ตัวของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ แต่ถ้าหากเป็นผู้หญิง คุณจะเป็นคนที่ได้รับการช่วยเหลือนะจากบุคคลรอบข้าง และเป็นคนที่มีสัมมาคารวะจิตใจงดงาม มีเสน่ห์ น่ารักใคร่ชื่นชม มักที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากสายงานที่ทำนะคะ และพระเกศมงคล ตัวของคุณนะคะ จะมีความสำเร็จ และก็เป็นบุคคลที่ได้รับสิ่งมหัศจรรย์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังอำนาจวิเศษ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร เก้าประการเพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลชีวิตของคุณ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และพยานอันตราย เรียกว่าดวงแข็ง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ปลอดภัยจากคมหอก คมหอกคมดาบ และกระสุนอาวุธทั้งปวง เป็นคนดีมีศีลธรรม และส่งผลทำให้ยิ่งเป็นคนดีมากเท่าไหร่ ส่งเสริมเพิ่มพูนคุณในเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนา ส่วนคนไม่ดีนะคะ ตัวของคุณเองจะได้รับโทษทัณฑ์อย่างรุนแรง ฉะนั้นต้องคิดดีพูดดีทำดีและปฏิบัติดีนะคะ พญายมราช เป็นเทพเจ้าแห่งความตายนะคะ ก็หมายถึงตัวของท่านเองเนี่ยในวาระสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ ทุกๆคนจะต้องรอรับการพิพากษาการลงโทษตามบาปและก็บุญที่ทำไว้ในอดีต โดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ฉะนั้น ในเรื่องของการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ ตัวของคุณจะพบเจออุปสรรคปัญหานานาประการนะ หากใครที่ทำธุรกิจการงานอาจจะมีสิทธิ์ล้มละลาย หรือว่าถูกคดโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกเลิกจ้าง ถูกไล่ออกนะคะ หรือว่าอาจจะมีคดีความปัญหาชีวิตอาจจะย่ำแย่ ตกต่ำนะคะ แต่ว่าขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆที่จะแก้ไขปัญหา จนกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับจะเจอช่วงวิบากของชีวิต ช่วงกรรมที่เรียกว่าลงโทษนะคะ ชีวิตของคุณจะพบเจอกับปัญหาที่ค่อนข้างจะรุนแรง แต่ว่าเมื่อผ่านไปได้ชีวิตของคุณจะพบเจอแต่ความสุขและความร่มเย็นนะคะ ก็ระมัดระวังใช้ชีวิตอย่าประมาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคุณ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะสำหรับใครที่มาเจอคลิปรังคลิปนี้ พลังงานพลังบุญของคุณนะคะ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุกุม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม เซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ปราเซสราศีมีนธาตุน้ำ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกร พลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม อะคอเรียส ราศีกุมชาวธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ มี สิบห้า ยี่สิบ สาม ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบสอง สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานพลังบุญของคุณตัวของคุณเป็นอย่างไรขอพลังงานที่โดดเด่นนะคะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณจะได้เจอ เพราะว่าเราใช้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำนายดวงชะตานะคะ เป็นเหมือนการตรวจดวงชะตาส่วนตัวด้วยนะคะแปดดาบ พลังงานของคุณนะคะ ไพ่ The Magician ออกมาใบแรก ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์หมอดูนะคะ ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะ แล้วก็สามเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถค่อนข้างที่จะเป็นอัจฉริยะนะคะ ทำกิจการงานได้หลายสิ่งหลายอย่าง เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญา การพูดการเจรจาต่อรองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำจา เรียกว่าสาริกาลิ้นทองเลยทีเดียว และพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนๆแล้วก็สังคมรอบข้าง พลังงานของคุณเป็นที่รักของคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อนะคะ โดดเด่นมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับธุรกิจการงานอะไร คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ซื่อตรง เป็นคนที่มีความยุติธรรม เที่ยงธรรมและเที่ยงตรงนะ คุณเป็นคนที่แบบเรียกว่าอาจจะเหมือนกับณตอนนี้เวลานี้ พลังบุญของคุณ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยของคุณนะคะ สิบเหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับธุรกิจการงานอะไร คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวย มีโชคมีลาภโดยเฉพาะธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับโซเชียลนะคะ ออนไลน์ เทคโนโลยี การสื่อสาร การต่างประเทศนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเรียกได้ว่ามีความโดดเด่นเฉพาะด้าน มีความรู้ความสามารถเฉพาะตัว มีคำพูด มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีในเรื่องของความรู้ความสามารถ เป็นพลังงานของผู้ที่ชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่นนะ เป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้นะคะ วาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรไปนะคะ มีแต่ผู้คนนับหน้าถือตาเชื่อถือยกย่องสรรเสริญในสิ่งที่คุณทำนะ วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆ ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้น พลังงาน The Magician เป็นพลังงานของคนที่แบบเรียกว่ามีความโดดเด่นนะคะ มีเซนส์ มีญาณอย่างรู้นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไพ่ใต้สำรับเป็นแปดดาบ ตัวของคุณอาจจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ เก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของคุณ เหมือนกับคุณน่าที่จะไปเจอเรื่องราวไปเจอเหตุการณ์ที่ สร้างความวุ่นวายให้กับคุณ คุณจึงเลือกใช้พื้นที่ส่วนตัวในการสร้างธุรกิจการงานของคุณ หรือว่าไม่เปิดใจนะ ให้ใครหรือว่าสิ่งใดๆเข้ามามีผลกระทบต่อชีวิตของคุณต่อการงานของคุณแปดดาบเนี้ย คุณเหมือนเก็บตัวเงียบนะคะ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเปิดเฉพาะนะคะ คือเหมือนกับว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะ หรือว่าคนที่ดีเข้ามาในชีวิต คุณเปิดให้คนดีเข้ามา แต่คุณไม่ต้องการให้พลังงานนะคะ ที่แบบ เป็นพลังงานลบๆ พลังงานไม่ดีเข้ามาถึงตัวของคุณน่ะ คุณไม่สนใจนะคะ แล้วคุณก็โฟกัส ในสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จนะ คุณไม่ต้องการ ในสิ่งที่มันเหมือนกับเรียกว่า เอ่อ คำเยินยอยกย่องสรรเสริญมากมายนะ คุณเหมือนกับใช้ชีวิต ในรูปแบบของคุณเท่าที่จำเป็นนะคะ พลังงานแปดดาบนี้ไม่ใช่ว่าคุณอึดอัด หรือว่าคุณไม่มีทางออกนะ คุณมีทางออกนะคะ ทั้งหลังแล้วก็ข้างหน้านะ คุณเหมือนกับว่าเป็นคนเรียกว่าอาจจะเหมือนกับ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งดีงามนะคะ แล้วก็มีพลังงานของครูบาอาจารย์ปกป้องคุ้มครองคุณให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆด้วยนะคะ คุณจะเปิดรับแต่สิ่งที่ดีอ่ะ คุณไม่ต้องการให้คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเข้ามาถึงตัวคุณนะคะ คุณจึงปักดาบนะคะ ป้องกันตัวเองไว้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณเจ๋งและแน่แค่ไหน พลังงานของ พลังงานพลังบุญของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานพลังบุญของคุณในสิ่งที่คุณทำเจ๋งและแน่แค่ไหน เป็นคิดแรนดอมนะคะ กบแล้วเอาพลังงานดีๆเนาะ คุณเจ๋งแค่ไหน ในสายตาคนที่รู้จักกับคุณนะคะ บุคคลรอบข้าง ดู High Priestess เป็นพลังงานของ ผู้หญิงผู้ชายที่มี ความโดดเด่น มีความลึกลับ น่าค้นหานะคะ อาจจะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า เออ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กับคนที่ดี และเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณ ฉะนั้นคุณสามารถที่จะ ใช้สิ่งที่ไม่ดีโต้ตอบกลับไป กับคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับหุนหันพลันแล่นนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเลือกทำ นะคะ เลือกโต้ตอบ เลือกที่จะเหมือนกับทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันมีผลดีต่อชีวิตของคุณเนี่ย พลังงานนะคะ ตัวตนของคุณ สิบ ใบแรกคือพลังงานของ The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า และพลังงานของ The High Priestess นะคะ พลังงานพ่อมดแม่มด พลังงานของคนที่มีเซนส์ มีญาณสัมผัส มีจิตสัมผัสลึกซึ้ง แรงกล้านะคะ สามารถที่จะปรับตัว หรือว่าสามารถที่จะใช้วิธีการบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่เรียนรู้มา หรือว่าประสบการณ์ต่างๆนะคะ โต้ตอบกับคนที่แบบคิดร้ายหรือว่าทำไม่ดีกับคุณเนี่ย นี่คือพลังงานของคุณนะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณจะทำสิ่งใดให้ผู้คนนะคะ เชื่อมั่นเชื่อถือศรัทธาในตัวของคุณ คุณรู้ว่าคุณจะเลือกนะช่วยเหลือใครนะคะ คนที่ลำบาก คนที่ทุกข์ยากจริงๆ หรือว่าคุณอาจจะมีการภาวนาจิตนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นหมอดูนะคะ ในศาสตร์ต่างๆ หมอดูไพ่ยิปซี หมอดูจิตสัมผัสนะคะ คุณภาวนาว่าขอให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ย เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ย คุณไม่ต้องการนะคะ พลังงานที่เหมือนกับว่ามีความสุขกายสบายใจแล้วนะคะ อย่าเข้ามาหรือว่าพลังงานของคนที่ลองดี ที่คิดอยากจะลองดีกับคุณเนี่ย คุณภาวนาจิตว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แสดงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ให้คนที่คิดลองดีกับคุณนะคะ ได้เจอดีนะคะ กับสิ่งที่คุณทำอย่างเช่น อาจจะมาลองในเรื่องของการที่ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ บททดสอบบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คนคนนั้นพ่ายแพ้ไป แล้วก็เรียกว่าสยบแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เหมือนหน้าแหกกลับไปเลย และคุณเจ๋งแค่ไหนนะคะ พลังงานพลังบุญของคุณ The Sun in Reverse พลังงานพลังบุญของคุณคือแบบเรียกได้ว่าไม่ใช่เล่นๆนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ หรือว่าชีวิตของคุณอาจจะเป็นเรื่องราวชีวิตในอดีตก็ได้ ที่คุณเจอบทเรียนบททดสอบ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ คุณเจอกับความเจ็บปวด เจอกับความทุกข์ยาก เจอกับความลำบากนะคะ คือมันเหมือนกับว่าความ ความรู้ความเชี่ยวชาญ ความเก่งความกล้า ความสามารถของคุณ คุณได้รับบททดสอบนะคะ มาหมดแล้ว และคุณสามารถที่จะเรียกว่า เอ่อ The Temperance มีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการเข้าใจ มีการเข้าใจลึกซึ้งถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ยอมรับความทุกข์นะคะ ยอมรับสภาพ ยอมรับในเรื่องเหตุการณ์ความทุกข์ความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับคุณ และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆนะ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น แม้จะรู้สึกเหมือนกับไม่ ไม่สมดั่งใจที่ต้องการนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำอาชีพที่คุณทำงานที่คุณทำคุณอาจจะเคยทำงานประจำแต่ตอนนี้คุณเลือกทำงานหรือว่าสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบแม้จะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้สามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแต่สิ่งสิ่งนี้เป็นเหมือนกับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณครั้งยิ่งใหญ่นะคะแล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ ผิดจากเดิมนะคะเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าคุณอาจจะคิดว่าสิ่งสิ่งนี้ทำแล้วจะไม่ร่ำรวยหรือว่าไม่สำเร็จอะไรแต่เมื่อคุณลองทำไปแล้วคุณรู้สึกว่ามันดีและมันเหมาะสมกับตัวของคุณเพราะว่ามันทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเข้าใจชีวิตของคนอื่นๆและก็เหมือนการรับรู้รับฟังเรื่องราวหรือว่าได้เห็น ความทุกข์ของคนอื่นเนี่ย ตัวของคุณสามารถที่จะนำมาเหมือนกับ เอ่อปลอบใจตัวเองได้นะคะทุกคนมีปัญหาที่แตกต่างกันคุณเรียนรู้และคุณเข้าใจถึงปัญหาเหล่านั้นความเจ็บปวดของคุณบางทีเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแล้วอาจจะน้อยกว่า ก็ได้ฉะนั้นทำให้ตัวของคุณเหมือนกับมีการที่เหมือนกับเชื่อมั่น ในอาชีพการงานที่คุณทำณตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร นะคะ คุณอาจจะไปมองเห็น ความทุกข์ยากความลำบากของคนที่เขานะเกิดความทุกข์มากกว่าคุณแล้วคุณมีความเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณเจ๋งแค่ไหน พลังงานบุญของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าการที่คุณ สามารถที่จะให้คำแนะนำกับคนที่เขาเหมือนกับยังไม่หลุดพ้น นะจาก สัจธรรมของชีวิตจากปัญหาของชีวิตมนุษย์เนี่ยนะคุณสามารถชี้แนะช่องทางแนวทางให้เขาได้ นะแล้วเหมือนกับว่า ผู้คนก็ให้ความชื่นชมแล้วก็สรรเสริญยกย่องในความรู้ความสามารถของคุณแม้จะมีบางคนที่อาจจะเหมือนกับ อดีตอาจจะมีคนที่มาคอยจับจ้องดูพฤติกรรมของคุณดูการทำงานของคุณแต่คุณสามารถที่จะยืนยันนะแสดงออกให้เขาเห็นว่าเนี่ย ฉันเข้าใจ ฉันทำมาหมดแล้วฉันเป็นมาหมดแล้วฉันรู้มาหมดแล้วและคนที่เขาจับจ้องมองคุณเนี่ยคือเหมือนพอเขาได้เห็นหรือว่าได้รับคำตอบ หรือว่าได้ติดตามชีวิตของคุณแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย ผ่านประสบการณ์หรือว่าการที่ตัวของคุณได้ช่วยเหลือให้คำแนะนำคนอื่นๆเพราะว่าคุณเข้าใจและเรียนรู้มาหมดแล้วพลังงานพลังบุญในตัวของคุณเนี่ยนะคะ อาจที่จะเหมือนกับ ไม่ได้ส่งผลให้ตัวของคุณประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะ แต่มองว่าตัวของคุณน่าจะสามารถใช้พลังงานพลังบุญตรงนี้ ช่วยให้ตัวของคุณเข้าใจถึงความทุกข์ถึงปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี แม้จะรู้สึกว่า ปัญหาเหล่านี้มันจะไม่หมดไป แต่ถ้าหากเราเข้าใจเราจะสามารถที่ใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างมีความสุขในรูปแบบของเราได้ และคุณสามารถจะนำปัญหาต่างๆนะ จิตใจของคุณเข้าถึงบุคคลที่เขาเหมือนกับหาทางออกให้กับชีวิตไม่เจอนะคะ คุณเป็นผู้ที่เหมือนกับชี้ช่องทาง ชี้ชี้แนะแนวทางแสงสว่างให้กับผู้อื่น คุณโดดเด่นอย่างไรนะคะ แม้พลังงานของคุณเนี่ยจะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ภายในนะคะ อาจจะมีความอ่อนแอ อาจจะมีความรู้สึกกลัว อาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ แต่หากสิ่งที่คุณทำ คุณทำด้วยความเชื่อมั่น นะคะ แสดงออกถึงความจริงจังแล้วก็จริงใจ มีความยุติธรรมนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะ ทำให้ผู้อื่นพบเจอกับความสุขความสมหวังได้ นี่คือพลังงานของครูบาอาจารย์ พลังงานของคนที่คิดดีคิดบวกนะ การส่งออกสิ่งดีๆอีก การแนะนำ ชี้ช่องทางดีๆให้กับผู้อื่น แม้มันจะไม่ใช่ปัญหา มันจะไม่ใช่เส้นทางของแสงสว่างของชีวิต ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนเข้าใจทุกคนอ่ะ การเข้าใจถึงความทุกข์ การเข้าใจถึงปัญหาของคนอื่น นั่นแหละ คุณมาถูกทางนะคะ คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณสามารถที่จะเอาชนะ ปัญหาต่างๆ หรือว่าสามารถนำ ความคิดเห็นของคุณนะคะ สิ่งดีๆที่คุณเรียนรู้มาเนี่ยนะคะ ไปบอกผู้อื่นนะคะ ไพ่ The Devil ออกมาเป็นพลังงานของการที่คุณสามารถที่จะ ใช้ พลังงานในด้านลบของคุณ นะคะ แยกแยะแล้วก็ตัดสินปัญหานะ คุณสามารถที่เหมือนกับว่า เออ ทุกคนเนี่ยมีทั้งความดีและความไม่ดีอยู่ในตัวเองนะคะ มีพลังงานเดวิลอยู่ในตัวเอง แต่คุณจะเลือกใช้ ความไม่ดีของคุณ ความใจร้ายของคุณ พลังงานลบของคุณกับใคร กับคนที่เขาคิดร้ายกับคุณ และคุณเลือกที่จะใช้ความรักความเมตตากับคนที่เขาคิดดีทำดีกับคุณนะคะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องแบบ เออ จะต้องเลวสุด หรือว่าดีสุดนะคะ คุณเลือกเส้นทางสายกลางในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้ และคุณจะเข้าใจ ในการใช้ชีวิตนะกับผู้คนที่แบบมีมากหน้าหลายตา มีทัศนคติหรือว่าลักษณะนิสัยที่มันแตกต่างกันนะคะ จะไม่ลำบากอะไร เหมือนการที่เราเข้าใจว่าอ่ะคนคนนี้คือเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาอาจจะไม่ชื่นชมในตัวเรา เขาอาจจะเกลียดเราก็ได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเกลียดเขานะคะ เพียงแค่รับรู้แล้วก็เข้าใจว่าอ่าเขาเกลียดเราเขาไม่ชอบเราไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปพยายามที่จะทำดีกับเขาก็ได้นะนี่สินี่คือสิ่งที่คุณเข้าใจนะคะว่า คนเราทุกคนมีความคิดเห็นมีการกระทำที่แตกต่างกันไปในรูปแบบของการใช้ชีวิตนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณเจ๋งนะและก็โดดเด่น คุณใช้สิ่งเหล่านี้มาทำอะไรนะคะ จากการเรียนรู้ คุณใช้ความโดดเด่นความเจ๋งของคุณมาทำอะไร พัฒนาตัวเองนะคะ พลังงานของคุณคุณใช้ความเจ๋งและก็ความโดดเด่นมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองนะมาเหมือนกับว่าเรียกว่าความเจ็บปวดความเสียใจมาทดสอบ ในเรื่องของ การวางแผนอนาคตของคุณนะคะความทุกข์ความทรมาน ทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นบททดสอบเป็นบันไดให้คุณก้าวขึ้นสู่ นะคะความสำเร็จในชีวิต เป็นบันไดที่เหมือนกับว่าความทุกข์เนี่ยนะมันเข้ามาเป็นปัญหาให้ตัวของคุณ ได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือถ้าเราเจอปัญหามากเท่าไหร่ เรายิ่งนะรู้จักวิธีแก้ไขปัญหามากเท่านั้นนะคะถ้าใครเจอน้อยก็ แก้ไขปัญหาได้น้อยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เข้ามาทดสอบคุณเนี่ยคือแบบเจ็ดถ้วยคือปัญหาต่างๆในการสร้างอนาคตของคุณเนี่ย คุณได้เรียนรู้มาหมดแล้วคุณรู้จักการเอาตัวรอดบนโลกมนุษย์ใบนี้คุณรู้จักความเจ็บปวดคุณรู้จักความทุกข์ทรมานความเสียใจและคุณจะใช้ความทุกข์ทรมานเข้าถึงความ ทุกข์ทรมานของผู้อื่นนะคะ แล้วก็แม้คุณจะรู้สึกว่า ปัญหาของเรานะมันยังไม่หมดไปแต่เชื่อว่า ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดหรือว่าใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ในรูปแบบของคุณเนาะ ปัญหามันไม่หมดหรอกนะเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนแล้วก็สังคมนะคะเราก็ต้องยอมรับและก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่น ไม่เคารพไม่ยอมรับในตัวเรานะคะแต่ว่า ก็เหมือนกับว่าอยู่ในบรรทัดฐานของความถูกต้องและสิ่งดีงามชีวิตเราถึงจะมีความสุขได้ เดอะซันเนี่ยคือเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ท่ามกลางความทุกข์ท่ามท่ามกลางปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณเจ๋งนะคะเจอมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้วอะนะคะแม้จะรู้สึกว่ามันยังไม่หมดไปนะคะอุปสรรคต่างๆศัตรูนะคะพลังงานของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมันก็ยังอยู่นะคะคนนี้หายไปจากเราคนใหม่ก็เข้ามาอยู่ดีนะฉะนั้นจงเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างจงเรียนรู้กับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะหน้าไพ่บอกประมาณนี้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ